สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อพลังของคำพูดนะคะ คือมันเป็นเรื่องที่ดูเหมือนธรรมดามากๆเลย แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยมันส่งผลกับชีวิตเราได้แบบไม่น่าเชื่อเลยค่ะ อย่างเนื้อหาที่เราได้มาวันนี้ ชื่อพลังแห่งถ้อยคำสร้างสรรค์ชีวิตเนี่ยก็น่าสนใจมาก เราจะมาลองดูกันนะคะว่าแค่คำพูดง่ายๆ เนี่ยมันสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งได้ยังไงบ้าง ขอเริ่มด้วยเรื่องของเดลคาร์เนกีเลยแล้วกันนะคะ ตอนเด็กๆอะค่ะ มีเหตุการณ์หนึ่งคือพ่อแนะนำเขาให้แม่เลี้ยงรู้จัก แต่แนะนำแบบว่า เออนี่คือเด็กที่แย่ที่สุดในเคาน์ตี้ เหมือนบอกให้ระวังตัวไว้ก่อนเลย แต่ว่านะคะ สิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ แม่เลี้ยงกลับมองต่างออกไปเลยค่ะ เธอมองคาร์เนกี้แล้วก็หันไปบอกพ่อเขาว่า คุณคิดผิดแล้ว เขาไม่ใช่เด็กที่แย่ที่สุดหรอก แต่เขาเป็นเด็กที่ฉลาดที่สุดต่างหาก แค่ยังหาทางปลดปล่อยความกระตือรือร้นข้างในไม่เจอเท่านั้นเอง หูคำพูดนี้แบบว่า มันกระทบใจคาร์เนกี้มากจนเขาน้ำตาไหลเลยนะคะ แล้วมันก็กลายเป็นเหมือนเออจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตเขาไปเลย
ใช่ครับ คือที่เนื้อหาเขาชี้ให้เห็นความทรงพลังตรงนี้นะครับ มันเอ่อมันไม่ใช่แค่การพูดชมหรือพูดบวกบวกๆธรรมดา แต่มันคือการเปลี่ยนมุมมองไปเลย หรือที่เรียกว่า reframing อะครับ จากที่พ่อมองว่าเขาเป็นปัญหาใช่ไหมครับ คือแย่ที่สุด แต่แม่เลี้ยงเนี่ยกลับมองเห็นศักยภาพ คือมองว่าฉลาดที่สุด ไอการเปลี่ยนมุมมองแบบนี้แหละครับ ที่เนื้อหาเขาเน้นว่ามันคือหัวใจสำคัญเลยนะ ที่จะไปปลดล็อกสิ่งดีๆ ในตัวคนคนนั้นออกมาได้ เหมือนเราให้ความเชื่อมั่นเขาแบบลึกๆเลยอะครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือไม่ใช่แค่ชมไปงั้นๆ แต่เป็นการมองเห็นคุณค่าจริง ๆ ที่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็นเนาะ แล้วจากเรื่องส่วนตัวที่มันเปลี่ยนชีวิตคนได้ขนาดนี้ ลองมาดูตัวอย่างจากเอ่อทางธรรมกันบ้างไหมคะ ที่แสดงพลังของคำพูดในอีกมิติหนึ่ง อย่างเรื่องของสังฆปรินายกองค์ที่หกหุยหนึ่ง ท่านนี่เป็นบุคคลสำคัญมากในพุทธศาสนานิกายเซน เดิมทีเนี่ยท่านเป็นแค่คนตัดฟืนธรรมดาธรรมดาเลยค่ะ แต่มีวันหนึ่งได้ยินคนสวดวัชรสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรสำคัญมากของมหายาน แล้วประโยคที่ท่านได้ยินคือ พึงทำใจให้บริสุทธิ์โดยไม่ยึดติดกับสิ่งใด แค่ประโยคเดียวนี้เลยค่ะ ที่ทำให้ท่านแบบปิ๊งขึ้นมา เกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง แล้วก็ตัดสินใจออกบวชแสวงหาธรรมจนบรรลุในที่สุด
ท่านนี้ก็เป็นพระอาจารย์สายเซนเหมือนกัน คือเรื่องมีอยู่ว่าตอนแรกเนี่ยท่านกำลังจะเดินทางไปสอบเข้ารับราชการตามวิถีคนสมัยนั้น แต่ระหว่างทางบังเอิญได้ยินคนคุยกัน หรือมีคนพูดขึ้นมาลอยๆนี่แหละครับว่า เลือกที่จะเป็นพุทธะดีกว่าเลือกที่จะเป็นขุนนาง คำพูดนี้มันคงไปกระทบท่านอย่างแรงในจังหวะที่ท่านอาจจะกำลังเอ่อครุ่นคิดเรื่องทางชีวิตอยู่พอดี ก็เลยทำให้ท่านเปลี่ยนใจเลยครับ หันมาศึกษาพุทธธรรมแทน จนกลายเป็นพระอาจารย์ที่คนนับถือมากๆ
โห แสดงว่าจังหวะเวลาของคำพูดนี่ก็สำคัญมากๆเลยนะคะ ในตอนที่เราอาจจะกำลังสับสนหรือแบบว่าอยู่บนทางแยกของชีวิตอะไรงี้เนาะคำพูดที่มันใช่ที่มันเหมาะสม แค่นิดเดียวเนี่ยก็อาจจะชี้ทางสว่างให้เราได้เลย
ใช่เลยครับ แหล่งข้อมูลเขาเน้นย้ำเรื่องนี้เลย ว่าคำพูดที่มันถูกจังหวะ ถูกเวลาเนี่ย แม้จะดูเรียบง่ายนะ แต่ถ้ามันมาจากความเข้าใจหรือความปรารถนาดีจริงๆอะครับ มันทรงพลังมาก สามารถเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางชีวิตได้เลย ซึ่งมันก็สอดคล้องกับแนวคิดเรื่องวจีกรรมในทางพุทธศาสนานะครับ คือผลกระทบที่เกิดจากการพูดของเรานี่แหละ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ถ้าพูดดีมันก็สร้างผลดี พูดไม่ดีก็อาจจะสร้างผลเสียตามมาได้ครับ
อืม จริงด้วยค่ะ ถ้าสรุปจากเนื้อหาที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่เนี่ย เหมือนเขาจะบอกว่าชีวิตคนเรามันก็คือการเรียนรู้นะคะ ต้องเจอทั้งเรื่องดี เรื่องท้าทาย การที่เรามอบคำพูดดีๆ ให้กันและกันเนี่ย มันเลยสำคัญมากๆ ในเนื้อหาเขาก็แนะนำไว้ สี่ อย่างนะคะ ที่เราควรจะฝึกพูดบ่อยๆ อย่างแรกคือ วาจาที่ให้ความสุข เช่น พูดให้เขารู้สึกดี สบายใจ สอง คือ วาจาที่ให้กำลังใจ อันนี้สำคัญมาก สาม คือวาจาที่ให้การยอมรับในตัวตนของเขา แล้วก็ สี่ วาจาที่ชื่นชมในสิ่งดีๆ หรือความสามารถของคนอื่น แบบจริงใจนะคะ
ถูกต้องเลยครับ เพราะคำพูดนี่มันมีพลังสองด้านเสมอจริง ๆ คำพูดที่เราอาจจะพลั้งปากไป ไม่ได้คิดอะไรมาก มันอาจจะไปทำร้ายความรู้สึกคนอื่น หรือบางทีร้ายแรงกว่านั้น คือไปทำลายโอกาสหรืออนาคตของใครบางคนโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้ครับ แต่ในทางกลับกันคำพูดที่มาจากความเข้าใจ ความห่วงใย หรือการชื่นชมจากใจจริงเนี่ย แม้จะสั้นๆ แค่ประโยคเดียว ก็อาจจะเป็นจุดประกายความหวังให้คนที่กำลังท้อกำลังหมดหวัง ให้เขามีแรงลุกขึ้นมาสู้ต่อได้อีกครั้ง เพราะฉะนั้นการสำรวมวาจาหรือการระมัดระวังคำพูดเนี่ย มันจึงไม่ใช่แค่เรื่องมารยาทนะครับ แต่มันคือการฝึกฝนตัวเอง เพื่อสร้างผลกระทบดีๆ ให้เกิดขึ้นรอบตัวเรา แล้วก็เพื่อหลีกเลี่ยงผลเสียจากวจีกรรมอย่างที่ว่ามานั่นเองครับ สุดท้ายนี้เอออยากจะชวนให้ลองคิดตามกันดูเล่นๆนะครับ จากเรื่องราวดีๆที่เราได้ฟังกันวันนี้ ทั้งเรื่องคาเนกิ เรื่องท่านหุยหนึ่งหรือท่านฉานตันเสีย ถ้าสมมุติว่าวันนี้เรามีโอกาสจะมอบคำพูดดีๆ สักประโยคหนึ่งให้ใครสักคนคำพูดที่อาจจะให้กำลังใจเขา หรือช่วยเขามองเห็นศักยภาพในตัวเอง หรืออาจจะเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนเส้นทางชีวิตเขาไปเลย โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ ลองคิดดูสิครับว่าคำพูดนั้นมันจะเป็นคำว่าอะไรดี